ที่ 29 ที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป พี่น้องครับ ได้เวลาการเปลี่ยนแปลงจริงๆเป็นความหวังเป็นโอกาสของพวกเรา ทำไมมันบอกว่า29เพราะ29ที่จะเข้าสู่คูหามันจะเป็นบอกว่าปิดฉากประยุทธ์นายกคนที่ 29 ไม่พอครับพี่น้อง ต้องเอาระบอบประยุทธ์ออกไปด้วย ทั้ง2ปอที่เหลืออยู่ขณะนี้และเครือข่าย3ปอต้องออกไปด้วยครับ พี่น้องที่เคารพ ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อยากจะประกาศตรงนี้นะครับเราพูดมาหลายครั้ง ว่าเราจะไม่มีการจับมือกับใคร ไม่มีดีลลับกับใคร ไม่ผูกใครไว้เพื่อจะไปจัดตั้งรัฐบาล แต่ ยิ่งพูดข่าวก็ยิ่งออก เพราะฉะนั้น ผมขอประกาศและทุบโต๊ะอย่างดังๆเลยว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เขียนอยู่ได้ครับพี่น้อง ไม่รู้รับงานมาหรือเปล่าแต่ประกาศชัดครับ พรรคเพื่อไทยมุ่งเป้าสู่แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน310 เสียงขึ้นไปครับ และนี่คือหมุดหมายสำคัญของพวกเรา แล้วเราจะไปจับมือกับพรรคการเมืองอื่นทำไม พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่น310 การ ที่จะถึง310ได้ก็คือ ต้องจับมือกับพี่น้องประชาชนเท่านั้น พี่น้อง